ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง United Solar Power นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ในระบบโซลาร์เซลล์กันครับ ครับตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะมีหน้าที่ที่จะเก็บพลังงานไฟฟ้านะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหากเราติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ตัวแผงโซลาร์เซลล์เองเนี่ยจะให้พลังงานไฟฟ้าได้เฉพาะในเวลากลางวันเท่านั้นนะครับ เมื่อไม่มีแสงนะครับก็จะไม่มีไฟฟ้าออกมานะครับ ตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะครับในการที่จะเก็บสะสมพลังงานตอนที่ยังผลิตได้นะครับมาใช้ต่อในช่วงที่ไม่มีแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งในระบบ off grid เนี่ยก็จะมีการใช้ในพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ไม่มีสายส่งของการไฟฟ้าเข้าไป ซึ่งระบบแบบนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยตัวแบตเตอรี่นะครับมาเป็นตัวช่วยในการสะสมพลังงาน ตัวแบตเตอรี่ก็จะช่วยให้เรามีไฟฟ้าใช้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะครับ แต่นอกเหนือจากระบบ off grid แล้วเนี่ยระบบ on grid บางประเภทนะครับที่เราเรียกว่าไฮบริดนะครับก็จะมีการนำแบตเตอรี่นะครับเข้ามาช่วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นในบางครั้งนะครับ เราอาจจะมีการผลิตไฟฟ้านะครับได้เกินกว่าความต้องการณขณะนั้นนะครับ ไฟฟ้าส่วนเกินก็จะถูกเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับ และถูกนำกลับมาใช้ใหม่ในขณะที่อาจจะเป็นช่วงที่แสงแดดเริ่มอ่อนลง หรือเวลากลางคืน ไฟฟ้าส่วนนี้ก็จะถูกนำกลับมาใช้นะครับ ก็จะเป็นการใช้ประโยชน์จากไฟฟ้าที่เราผลิตได้นะครับ ให้ได้เต็มที่ 100% นะครับ ไม่มีการสูญเสีย อันเนื่องมาจากการไม่ได้ใช้งานในเวลากลางวันนะครับ ครับแบตเตอรี่นะครับชนิดต่างๆมันมีอยู่หลายรูปแบบนะครับแต่ว่าชนิดที่นิยมใช้กันตามบ้านเรือนนะครับก็จะเป็นแบบตะกั่วกรดนะครับซึ่งในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเขาจะใช้เป็นชนิด Deep Cycle นะครับจะเป็นคนละชนิดกับที่อยู่ในรถยนต์นะครับแต่ว่าลักษณะภายนอกจะใกล้เคียงกันนะครับก็คือมีการเติมน้ำกลั่นนะครับต้องดูแลน้ำกลั่น ซึ่งแบตเตอรี่ลักษณะนี้เนี่ย ก็จะมีการใช้งานแล้วก็อยู่ในระบบโซลาร์เซลล์ในอดีตค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็จะมีการพัฒนาระบบแบตเตอรี่ตะกั่วกรดตรงนี้เนี่ยให้เป็นชนิดของเจลนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ชนิดแบบเจลตัวนี้เนี่ยก็จะไม่มีจุกนะครับให้เติมน้ำกลั่น ตัวแบตเตอรี่ก็จะมีเพียงขั้วบวกขั้วลบเท่านั้นนะครับให้เราต่อสายใช้งาน ซึ่งแบตเตอรี่ประเภทนี้เนี่ยก็จะไม่จำเป็นจะต้องดูแลรักษาเรื่องน้ำกลั่นน้ำกรดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แบตเตอรี่ตะกั่วกรดกับเจลเนี่ยข้อดีก็คือมีราคาที่ถูกนะครับ แต่ว่าอายุการใช้งานก็อาจจะไม่ยาวนานมากนักนะครับ ปัจจุบันก็จะมีการใช้แบตเตอรี่ที่เป็นประเภทลิเธียมแบตเตอรี่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีที่อย่างชัดเจนเลยก็คือว่ามีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากนะครับ แม้ว่าราคาจะสูงกว่านะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับอายุการใช้งานแล้วเนี่ยเราจะพบว่าจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่า ซึ่งแบตเตอรี่ประเภทนี้เนี่ยจะมีระบบซอฟต์แวร์ที่สามารถที่จะเชื่อมต่อและตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับตัวแบตเตอรี่ได้ทำให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมตั้งแต่ระบบโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนะครับตามบ้านเรือน จนถึงระบบโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่นะครับหรือแม้แต่ที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ที่มีการเก็บพลังงานเราก็จะใช้เป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบลิเธียมเช่นเดียวกันครับ ครับเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับหากนำมาใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ใช้ได้ไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวแบตเตอรี่รถยนต์ก็เป็นตะกั่วกรดเหมือนกันนะครับเหมือนแบบเดียวกับ Deep Cycle เลยแต่ว่าความแตกต่างก็คือว่าตัวแบตเตอรี่รถยนต์เองเนี่ยเขาออกแบบมาตัวขั้วไฟฟ้าหรือแผ่นตะกั่วที่อยู่ด้านในเนี่ยจะมีความบางนะครับบางกว่าแบตเตอรี่ที่เป็น Deep Cycle นะครับเราสามารถที่จะใส่จำนวนแผ่นได้เยอะนะครับทำให้เราสามารถที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าแอมป์สูงๆได้นะครับแต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดก็คือว่าแบตประเภทที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยจะไม่เหมาะกับการนำมาคายประจุนะครับหรือจ่ายไฟต่อเนื่องการจ่ายไฟอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานจะทำให้เกิดเป็นซัลเฟตนะครับไปเคลือบบนขั้วไฟฟ้าที่เป็นตะกั่วตัวนี้นะครับพอเกิดซัลเฟตเคลือบเยอะๆแล้วเนี่ยก็จะเกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้ากับตัวกรดเนี่ยได้ยากขึ้นแบตเตอรี่ก็จะมีความสามารถในการจ่ายกระแสไฟฟ้าได้แย่ลงนะครับจนในที่สุดแบตเตอรี่ก็จะเกิดความเสียหายนะครับดังนั้นเนี่ยหากเรานำแบตเตอรี่รถยนต์มาใช้ในระบบโซลาร์เซลล์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะเกิดการจ่ายไฟอย่างต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะครับและทำให้บางครั้งเนี่ยอายุการใช้งานอาจจะอยู่ได้ไม่ถึง1ปีนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้งานอาจจะทำให้เกิดความไม่คุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาวเพราะเราจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวนี้บ่อยครั้งดังนั้นขอแนะนำให้ใช้แบตเตอรี่ถ้าจะใช้เป็นชนิดตะกั่วกรดนะครับควรจะเริ่มต้นที่ Deep Cycle Battery ครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่กับโซลาร์เซลล์ในวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับหากใครมีคำถามนะครับสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ทางช่องทางต่างๆนะครับหรือคอมเมนต์ทิ้งไว้ในคลิปนี้ก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ